สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับกับผมผู้กองสมพานพี่น้อง พ้อกันมื้อนี้วันที่6 เมษายน 2566 ประมาณ8 โมงเช้านะครับ บ่แม่น 9 นาฬิกาได้8 โมงเช้าซื่อๆพี่น้อง มาเอาอาหารให้ฮอกฮวกกิน ถึงมาฮอดนะครับ มื้อเช้าพา ลูกชายไปซ้อมแล่นอยู่ครับ ก็เลยมาให้เขากิน กินสวยบ่ได้ ได้กินเช้าๆหน่อยพี่น้อง8 โมงก็ได้อยู่ดอกน้ำมันฮ้อน แต่ว่าเพียงผมบ่มีอันตะแลนบังแดดให้เขาอยู่นะครับสิบ่แดดบ่ฮ้อนปานใดนะครับ ช่วงนี้มันหน้าฮ้อนคักควรหาสแลนบังให้แดดให้เขาด้วยพี่น้องฮวกน้อยนะครับ ผมเติมน้ำให้เขาแล้วผมก็สิเริ่มเติมมื้อนี้แหละมื้อที่6แล้ว นะครับ5 มื้อ6 มื้อ เติมน้ำให้เขา เพราะว่าน้ำมื้อนี้มันมีอากาศเห็นมันฟองอากาศขึ้นมามันสิเมาเน่าเห็นบ่นี่ ฟองอากาศขึ้นมาผมเติมน้ำให้เขาแล้วผมเอาเกียร์บองเม็กวานลงแล้วนะครับบ่อนี่นะครับ กินดีดีพี่น้องกินคน หิว กินดีบ่พี่น้องว่า พวกนี้บ่มีเลยมันแล่นมาหากินน้ำเขาเลย กินนี่มันก็หนีกินนี่มันก็หนีไป นะครับ พุ่นน่ะเต็มเลยพี่น้อง นี่บ่อนี่น้ำบ่เน่าแต่ว่ามันสิเน่า นี่คือน้ำที่เน่าพี่น้อง อาการเริ่มสิเน่าเด้เพราะว่าตัวมันหลาย มันถ่ายเทอากาศ มันถ่ายเทน้ำบ่ทัน เดี๋ยวมันอากาศมันสิหมดนะครับ บัดนี้ขี้ออกมาเขียวโยงซะบัดนี้กินเนี่ยแล้ว กินน้อยน้ำเขียวนี่ขี้ออกมานะครับ เขาถ่ายออกมาเขียวโยงเขียวโยงก็แปลว่าใช้ได้พี่น้อง ส่วนน้ำผมรู้สึกว่ามันตื้นไปหน่อยผมสิเปลี่ยนมื้อแลง แลงผมสิเพิ่มท่อให้เขานะครับ แลงสิมาเบิ่งอีกอยู่ นี่หมองมันหัวนี่อัดไว้นะครับ มันกินดีดีตุ๊บตับตุ๊บตับพี่น้อง มันหิวนะครับมันหิวเงียบไปเลย บ่ต้องให้กินหลายกินหน่อยก็พอนะครับ บ่ตายกินหลายตายนะครับ บ่ค่อยท้องอืด มันเบิ่งมาเบิ่งอันนี้ อันนี้ผมบ่ทันให้เงี้ยได้เทียได้พี่น้องนี่เพราะว่าเขาตาย มันมีดวดตาย เห็นบ่นี่เทียท่านเหมือนเขากินท่านเหมือนที่พ่อน่ะ เห็นบ่คันเอาลงไปนี่มันเน่าซื่อน้ำมันเห็นให้เฮาน้ำเฮาเน่าครับ ตัวลูกอ๊อดที่เหลือนี่มันตัวบักใหญ่เลยเห็นบ่พ่อน่ะมันกินลูกอ๊อดตาย กินลูกอ๊อดรุ่นที่มันตายมื้อแรกน่ะมันน้ำเน่านะครับ พอน้ำมันเน่าไม่ได้ตาย อากาศบ่พอบ่เพียงพอนะครับ ใหญ่ได้หมู่นี่ใหญ่ก็หมู่นั่นใหญ่ก็คอกนั่นต่อไปใหญ่ก็บ่อนั่นนะครับ น้ำเขียวหยองเลยเห็นบ่ เพิ่งขี่เขาดินี่เขาขี่มาบ่ท้องนี่ต้องใส่ใหญ่ เห็นลูกอ๊อดบ่ท้องใหญ่พี่น้อง เขาสิกินนั่นล่ะเขากินกันเองนะครับ ปล่อยเขากินกันเลยให้หมดเลยให้มันเกลี้ยงมันดินเลยนี่ยังไว้ให้เงี้ยเขา พวกนี้บ่ให้กินเงี้ยดอก เพราะมันสิใหญ่แล้ว ได้หก จักหน่อย10 มื้อจะทอดนิ้วก้อยตัวนี้ นะครับแต่เขาก็เบิ่งก่อนเงี้ยหมดเขาจะให้ เงี้ยบ่หมดเขาบ่ต้องให้มันมีอยู่นะครับนี่ สังเกตเงี้ยเขานี่เห็นบ่ นี่ มุมเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นี่มีเงี้ยอยู่ มันบ่เห็นดอกผมถ่ายให้แต่ว่าอธิบายให้ฟังคร่าวๆว่า อยู่ใต้มันสิมีเงียมันอยู่เงียอาหารเขาอาหารเขาสมบูรณ์ก็บ่คอกนั่นเข้าไปคอกนี่นะครับบ่อน สมบูรณ์บ่อนเพราะบ่อนมันมีน้อยเงียมันบ่มีเลยล่ะ มีแต่สิว่ามาให้กินเท่านั้น อันนี้บ่ได้กินเนี่ยอาหารธรรมชาติของเขาเพราะว่า หมู่เขารุ่นเดียวกันมัน ถือน้ำเน่ามันเลยตายคันบ่น้ำเน่านี่ได้เต็มเลยนี่หลายก็คอกนั่นนี่หลายก็บ่อนี่น้ำเน่าคือ ผมว่าสิบ่เน่าไหม เห็นใสๆมันบ่แม่นมันไว้ใจไว้ตัวนี้ เพราะลูกชายมันลงเล่นน้ำ ลงเล่นน้ำมันเลยน้ำใสอยู่คือเก่ามันเลยปล่อย หว่านเลยใครเล่น มันหาน้ำยากนะผมนะ เพราะน้ำมันผมใส่ได้ทีเดียวยามมื้อเช้าเปิดได้ทีเดียวก็จบเลยใส่ได้บ่อนั้นบ่อเดียว ก็ต้องรออีกชั่วโมง2 ชั่วโมงกว่าสิลงบ่อนี้ได้นะมันก็เลยเสียเวลา ผมไม่ได้เตรียมไว้นะครับ บ่ได้เตรียมบ่อนี้ไว้มันเลยเสียเวลาเลย ผิดพลาด ผิดพลาดของผมเองผมมักง่ายนะครับ แล้วกันพอไป ได้อยู่นั่นนี่มันยังอยู่ นะครับมื้อนี้เบิ่งยามมื้อเช้านะครับคิดเห็นได้ที่รอดท่านถ้าลูกว่าตายแล้วนะครับนี่วิธีการ เอามันคือบ้างที่ นี่ผมบ่ได้เบิ่งนี่จัง ว่ามันตายย้อนฮ้อนนี่ติ แดดมัน นี่ก็เป็นจังซี่ ต้องดึงมาใส่ต้องเอาอันสแลนใส่กันพอดี นะครับ นี่ บ่มันตายย้อนมันฮ้อนนี่บ่มันสิตายนี่ มันแดดฮ้อนโพด แล่นบ่ปกเต็มผมบ่ได้เบิ่งสังเกตแต่มื้อแรกเห็นบ่ แล่นบ่ปกเต็มเลยพี่น้องว่ามันตายย้อนนี่ติ ฮ้อนโพดนี่ติ เพราะว่าน้ำเน่าคือบ่ตายบ่หมด นะครับ ผมเป็นการคัดสายพันธุ์ธรรมชาติเนาะ เอาคลิปนี้ก็ถ้ามีพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง สวัสดีครับ